สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ สอง สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขาที่ สอง จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้าค่ะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งโดยตรงนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ วันนี้ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์มีรถเข้าใหม่หนึ่งรายการนะคะ จะเป็นรถรุ่น L สาม สอง หนึ่ง แปด เอส พี นะคะ กุ้งก็เลยจะพาลูกค้ามารีวิวรถสวยๆกันนะคะ แต่ก่อนจะไปรีวิว กุ้งขอกำลังใจนะคะ ในการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวกันเลยนะคะสำหรับรถรุ่น L สาม สอง หนึ่ง แปด เอส พี นะคะ คันนี้นะคะเอ่อเป็นปี หกสี่ นะคะ เป็นโฉมปัจจุบันของคูโบต้าเลยนะคะ ซึ่งจุดเด่นก็คือสามารถเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะคะ ใบดันคันล่างอันนี้เราไม่ได้ทำสีนะคะ แต่เป็นตัวใหม่ เพราะรถเนี่ยเดิมๆนะคะ ไม่ได้ใช้งานดันดินมานะคะ เรามาใส่ตัวใบดันคันล่างชุดใหม่ให้เลยนะคะ ส่วนสีสันตัวจะเป็นสีเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ สภาพนะคะยังสวยอยู่เลยนะคะ สีตัวรถนะคะ สีเดิมๆเลยนะคะ รถค่อนข้างใหม่มากๆ รถปีเดียวรอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดนะคะค่ะ ตัว ยังไม่ได้มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ รอยมาร์กยังอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รถสภาพมือหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าประหยัดไปได้ถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะคะ ราคา สี่แสน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผานพรวนนะคะค่ะ เราไล่ไปดู ห้องที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะคะ อ่าดูดูตรงนี้นะคะ สีสันยังสวยอยู่เลย ไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยนะคะ มีกล่องเก็บเครื่องมือครบนะคะ พร้อม เดี๋ยวเรามาดูชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้กันนะคะ ไมล์รถที่ร้านนี้ไมล์แท้นะคะ ชั่วโมงการทำงาน แปดร้อยสี่สิบ ชั่วโมงนะคะ รถปี หกสี่ เป็นรถไล่นะคะสำหรับหลังคานะคะ หลังคาจะเป็นหลังคาเดิมๆ หลังคาจากโรงงานนะคะ สภาพไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ อ่าซุ้มล้อรถสีเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยบุบ สวยๆนะคะอ่ายางนะคะ ยางดอกยังสูงอยู่นะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีล้อกระทะสีเดิมทั้งหมดเลยนะคะ รอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดนะคะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้ใบดันผานพรวน หลังนะคะอ่าค่อนข้าง ดีทีเดียวนะคะ ราคาประหยัดไปได้ถึงแสนนะคะ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะคะ ไฟเลี้ยวไฟท้ายทั้งสองด้านเป็นของเดิมจากโรงงานนะคะ เรามาดูช่วงท้ายรถนะคะ ท้ายรถนะคะ รอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดนะคะ ค่ะ ของเดิมสีเดิมทั้งหมดนะคะ เราไล่ไปนะคะ ยางอีกฝั่งหนึ่งก็ยังสวยนะคะดอกยางซุ้มล้อฝั่งนี้นะคะ สีตุ ดูทั้งหมดนะคะจุดรอยม้าต่างๆของโรงงานยังอยู่ครบนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจเข้ามาทดสอบระบบได้เลยนะคะเเดี๋ยวให้ช่างตั้มมาทดสอบระบบของรถคันนี้กันดูนะคะถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางรถคันนี้สามารถจับจองออนไลน์ได้เลยนะคะใช้กันยาวๆไปเลยสบายใจได้เลยสำหรับรถคันนี้นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทใบดันผานพรวนรถปีหกสี่นะคะ รถสตาร์ทติดง่ายระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะคะ รถใช้งานปีเดียวเองนะคะ ไมล์แท้นะคะแปดร้อยชั่วโมงนะคะ สภาพรถเดิมๆทั้งคันนะคะ สีใบดันเอ่อตัวใบดันติดตั้งใหม่นะคะรถคันนี้ไม่ได้ใช้งาน ดันหน้ามาเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจเอารถไปเข้าสวนทุเรียนสวนยางทำสวน ค่ะสามารถทำได้เลยนะคะรถรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด เป็นรถขนาดสามสูบนะคะเป็นรถอเนกประสงค์ใช้งาน ทั่วๆไปได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวเพลาปั่นกันนะคะ สักครู่นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ เพลาปั่นนะคะ ชุดเพลาปั่นนะคะทำงานปกตินะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะเหมือนรถออกป้ายแดงเลยแต่ประหยัดไปกว่าแสนเลยนะคะลูกค้า น้ำไม่ดันนะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องเอ่อตัวเครื่องนะคะมีไอหรือเปล่านะคะ เครื่องไม่มีไอนะคะเครื่องแน่นเปี้ยนะคะ รถสภาพเดิมๆทั้งหมดนะคะไม่ได้มีการทำสีไม้แท้แน่นอนสำหรับร้านนี้นะคะลูกค้าท่านใดสนใจรถไถมือสองปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะสวยๆกันไปเลยคันนี้สามสองหนึ่งแปดเป็นรถขนาดสามสูบสองเพลานะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ